Let's go that way.
คือไอ้โหมดเหี้ยนี่คือแบบ แม่งสนุกก็ไม่สนุกนะ มันมัน สนุกบางตา
They may know I'm here.
ถ้าเจอเพื่อนเล่นดีๆมันก็สนุกอยู่หรอก ถ้าเจอเพื่อนที่มันเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะ คือโหมดเหี้ยนี่มันจะเป็นอะไรที่แบบ สยองขวัญมากกันนะเว้ย แม่งโคตรทำลายประสาทเลย คือบางคนมันก็ไม่รู้เนาะ มันก็วิ่งยิงอย่างเดียว คือถ้าเจอทีมดีๆมันก็สนุกอะ โหมดเนี้ย
Attention, Evo harvesters are online.
แต่ดูทรงแล้วพี่จีนของคนนี้น่าจะโหดนะเนี่ย ขึ้นชื่อว่าพี่จีนแล้วอ่ะ มันต้องโหดอยู่แล้วเปล่าวะ
I'm deploying an evac. Let's check out that way.
แล้วดูเหมือนทีมจะเล่นเป็นด้วยเนี่ย
Setting up an evac tower.
Safety's off. Enemy landed on me. Setting on start.
ยิงในเพื่อนตานี้กูจะเป็นตาให้พวกมึงเอง กูจะเป็นนกเกียรติ
I'm recalling my drone. Three squads, two squads near us.
เฮ้ยมาถึงทีมไว้เลยวะ กูจะเป็นนกเกียรติให้มึงเอง
Two squads near us.
อุ้ย
My son.
พี่จีนกูยิงอย่างแรงเลยวะ
Reloading. I downed an enemy.
เนี่ยบางกะลอตัวนี้นี่ของจริงนะเนี่ย
Give me a sec. Recharging shields.
Two squads near us.
Healing. Watch my back.
รู้จักนกเหยียดเปล่า
Backing out of my drone.
Objective placement in progress.
I'm good to go.
Attention, delivery.
คือโหมดนี้นี่คือแม่ง มั่วจัดเลยนะ
Signaling my drone back.
คือแม่งอย่างนัวโหมดเนี่ย
Two squads near us.
Careful. Hostile landed near me.
บางจุดที บางจุด บางจุดอะแม่งมาสามสี่ตี้อะอยู่ในจุดเดียวอะ
Broken enemy shield.
อู้ยิงไม่โดน นี่ไงล่ะ
Yeah, I put one down.
โอ้โหเกือบตาย กู
Enemy shield is cracked.
ดีแม่นกว่า
Taking a knee. Patching up.
I've upgraded. They won't see this coming.
อืมฮึมฮึมฮึมช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
I'm fine. Just fixing up.
Medkit here.
ก็ไม่มีอะไรทำ
One squad in the area. We have the drop.
ยึดไปเรื่อยๆอืมฮึมฮึมฮึมอยู่ไหนเนาะอีกตีหนึ่งสแกนแป๊บ
Check your map. I've revealed the enemy's positions.
มองไม่เห็นเลยเว้ย
Drone back. I'm back. 조심하자. One squad nearby.
ตุ๊ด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 ไปเพื่อจะไปลุย จุดไหนต่อ
Evac tower. Care package coming in.
นำเลย ตานี้กูจะเล่นเป็น support พวกมึงเอง
Attack this zone.
<laughs> กูคือนกเหยียด ชอบจริงเลยคำนี้
Got my ultimate ready.
โหแต่ว่าแต่ละจุดมันก็ไกลเกินเลยว่ะ โหมดนี้ไม่สนุกอย่างหนึ่งคือโหมดแบบมันจุดมันไกลเกินอ่ะ
Let's attack this zone right here. Pretty sure we're not alone here.
มันน่าจะใกล้กว่านี้หน่อยหนึ่งอะแต่อย่างว่าแล้วถ้าแม่งใกล้จัดแม่งก็
One squad in the area.
ยิงกันนัว
Care package over there. Care package over there.
Attention. Approaching end of objective round.
มีตี้ในนี้ด้วยเว้ย
I've revealed the enemy's positions.
Care package over there. Putting down an evac tower.
มา
I'm back.
เพื่อยิงอีแว็กแล้วเว้ย
Logged off my drone. Signaling my drone back.
อย่างว่าอะไรยิงไปก็เท่านั้นไปหายึดจุดดีกว่า
I say we attack this zone here.
ปรุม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 ไม่ได้ยิงใครเลยเฮียแม่งบินอยู่อย่างเงี้ยแหละ หาจุดยึด
Punching a tunnel.
Putting up a heat shield. Deploying heat shield.
น่าจะไม่ได้ใช้อะไรฮีชิว <laughs> ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ในโหมดเนี้ย
잘 보고 다녀. There are two squads near us. We're breaking
Cracked an enemy.
อุ้ย
enemy shield.
Cracked an enemy.
โอ้โหเพื่อนแม่งโคตรเอาเลยว่ะ
Down another.
Reloading. Yeah, two squads nearby.
ไอจุดเฮียนี่ดู ทรงแล้ว แม่งน่าจะแบบนัวจัดแน่เลย
Picking up an enemy south here.
อืออือ
Cracked an enemy shield.
อ่าอุ้ยอุ้ย
Heads up, drop with the plane.
อื้อหือใจแม่ง
Like that one.
เรื่องถึงก็บอกว่า third party เลยอะโอ้โหกี่คนวะเนี่ยโอ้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 หลายตี้จัดเอออือหือไม่มีกอยกูเปลี่ยนเฮ้ยถามจริง
조심하자. An enemy landed near me.
อีกหนึ่งวิไว้เพื่อนเกิด
Now for the right.
เดี๋ยวรอให้เพื่อนลงมาก่อนไว้เดี๋ยวค่อยบวก
Yeah.
เป็นตายเพื่อนก่อน
Yeah, three squads here. Thermite grenade out.
สองตี้มั้งเนี่ยสองสามตี้ได้มั้งหรือว่าอู้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเข้าเออกำลังจะกดยิงเลยฆ่ามันเออ
Hold tight. I got your back.
เหี้ยเยอะไปไหนเนี่ยทีมโอ
Mozambique here. Backpack here. Level four.
mozambique
Launching back tower.
เอ้าอะกำลังฟาร์มเลย <laughs> กล่องหายไปต่อหน้าต่อตาเลย
I say we attack this zone here.
ขนาดยึดขนาดเนี้ยแม่งยังอยู่ที่สี่เลยอะ
Enemy over there. Stay alert. I hear enemy activity.
ลงมาที่ห้าแล้วเว้ย
I'm recalling.
ไปที่ไหนแม่งก็มีแต่ตีน
Not alone. There are a lot of squads around us.
เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน
Reloading.
แต่เป็นตาให้รอแป๊บอีกหนึ่งวิอันตีมาเว้ยโหอย่างเยอะอะ
Logged off my drone. Sending reboot command. Enemy shield is cracked.
Care package coming in.
เพื่อนโดนตีป่าวะนะนี่ไงล่ะ <laughs> สไลด์ไม่ยิงไอ้น้องเออ
Double timing it.
I broke an enemy shield.
Tango down.
Two squads near us.
Reloading.
ทูสควอตเลยเหรอ
Enemy here.
Another squad's attacking. Focus.
โดนยิงเหรอ
Yeah.
อู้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 เห็นกูอีก
Shield. Reloading. Enemy shield broken. Enemy down.
Attention. Approaching end of objective round.
Tango down. Reloading.
อืมฮึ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 ม
Need to recharge my shield.
คือของมันเยอะจัดจะไม่รู้จะหยิบอะไรขึ้นมา ใช้เลย
Care package over there.
<laughs>
Eating lead. Enemy shield broken.
โอ้โหเพื่อนแม่งโคตรเอาเลยว่ะตีนี้นี่ตีนี้นี่แม่งสุดจัดเลยว่ะ
Hold on. Shield recharging.
Firing.
พี่จีนสองคนคนนี้โคตรบวกเลย
Attacking. Enemy
ไอ้เหี้ยหลังก็มีเว้ย
Signaling my drone back. Enemy got my drone.
Oscar Mike. Spotted. Enemy down. Another.
Enemy down. Reloading.
ไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
Backpack here.
ตานี้
Level four.
เล่นโดรนอย่างเดียวเลย บินไปบินมา
Tower.
One squad in the area.
Let's go. Attack this zone.
Give me a sec.
Attack this zone
Recharging shields.
Need to recharge my shields.
I've revealed the enemy's positions. Backing out of my drone. I'm good to go. Getting shot at.
อื้อหือ ยิงเข้าเลือดกูอีก ยิ่งขี้เกียจปั๊มอยู่ ฟืบ
Healing. Watch my back.
Hold on. Shield recharging. No squads near us.
ตรงนี้น่าจะฟรีไป น่าจะไม่มีใครมา
Got a replicator there. Grab whatever you can carry.
We should attack this zone.
I'm recalling my drone.
จะข้ามถึง ไหมวะเนี่ย
I could use a survival item.
น่าจะถึงอยู่มั้ง
Survival item.
Yeah, deploying an evac tower.
เออ จะได้ไม่ต้องวิ่งอ้อม
Get us to a new location quickly.
โอ้ย เหลือๆเลย
Let's do this.
ไม่งั้นนะวิ่งขี้แตก
Enemy spotted. I think there's enemies in the area.
รอพี่เว้นโดนแป๊บหนึ่งเพื่อน
잘 보고 다녀. There are two squads near.
Hostile spotted.
หนึ่งตี้ โอ้ สองตี้เลย แฮะ
Enemy over. Got one right here.
Target spotted. Give me a sec. Recharging shields. Already on my mark. Firing for effect.
Backing out of my drone. I'm good to go.
คือมันนัวจัดจนมันไม่มีใครสนใจโดนอะ ไม่ต้องช้าไปรอเกิดใหม่ เออ
Crack.
เพื่อนกูร่วงไปแล้ว อยู่สูงอีก
We should head this way.
Follow the tunnel. Portal's ready. One second. You got this.
What? Hostile landed near me.
Enemy shield broken. Reloading.
โอ้ย ขึ้นไม่ถึงอีก ควยถอก อุ้ย
Broken.
โห เพื่อนแม่งโคตรเอาเลยวะ
Careful. Hostile landed near.
You're still
โอ้ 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 ว้าว
Look out! Grenade!
Let me at.
This time will be different.
Reloading.
Let's displace there.
โอ้ ตีน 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 ตีนมา ตีกำลังมา
Watch. Hostile landed near me.
I broke an enemy shield.
ไม่ โอ้โห กูว่าอะไรเชียร์ต้องไม่ไหว
Done yet.
อย่าทำกู
Shield broken. I downed an enemy.
Hold tight. I got your back.
Frag out.
Reloading.
ฆ่ามันเพื่อน
Hold on.
อุ้ยมีโล่ทองเลยวะ ไปเก็บจากใครมานี่ เออ
Reloading. One second.
Reloading.
We got this.
Shield core here.
โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีเกาะเฮ้ย โอ้โหกูยิงไม่โดนเลย มันจะหนีไปไหนอะ
Off the mic.
โอ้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 
Enemy shield. Spotted. Double time.
Reloading.
ทำไมอยู่ดีเกาะมันเพิ่มขึ้นมาวะ
Phoenix.
Put a let down range.
เมื่อกี้ยิงเข้าเนื้ออยู่เลย แม่งสับเกาะโคตรเร็ว นี่มันเป็นผู้เล่นระดับ professional เลยดีกว่า
Need to recharge my shields.
One squad in the area.
อู้โดด คือมันนัวจัดจนแม่งไม่มีใครสนใจโดนอะ
An enemy landed near me.
Reloading.
Keeping my eyes here.
Shot at. Broken enemy shield. Need to recharge my shields.
Backing out of my drone. I'm good to go.
Giving him the chimney. Taking a knee. Patching up.
One squad in the area.
Reloading. Giving my shields a recharge.
เสือกตาดีซะด้วยนะ
Taking fire. I downed an enemy. Reloading.
มันวิงวอล์กไม่ใช่เหรอวะ
Tango down.
One squad in the area. Someone landed near me. They may know I'm here.
มันโดดลงมาไม่หยุดเลยเว้ย อ่า วาสัน คนดีคนเดิม ชีวิตตามติดเลยอะ
Reloading. Down range. Cracked an enemy shield.
Backing out of my drone.
mozambique akimbo อะรู้จักเปล่า
Hold on. Shields recharging.
ปืนหมาฤดูกาลเนี้ย
Need to recharge my shields.
เฮียจะกลายเป็นปืนที่แบบโคตรกากกลายเป็นปืนดีไปเลย <laughs> เชี่ย ด่ากูดีนัก บัฟแม่งซะโกงไปเลย
Target over there.
One squad in the area. We have the drop. Looking for loot in that area.
Reloading. Reloading.
มันไม่รำคาญเหรอวะ มันมี
Backing out of my drone. I'm good to go.
มันมีโดรนของ crypto แท็กอยู่อะ อ๋อถึงว่าดีไหมเพื่อนไม่เข้าไปบวกซันเดนเดย์แล้วนี่เอง Final Round โดดไหนเพื่อน พี่บังก็รอ
I'll be leading the jump.
I think I may have been spotted.
ไม่โดดโว้ยเหี้ย
Stay close. I'm the jump master. Dropping in, hang on. Hostile spotted.
조심하자. An enemy landed near me.
Completion. Let's lock down this area. Final ring closing.
อือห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 ือไม่มีใครโดดลงตรงนี้เลยเว้ย
Not alone. There are a lot of squads around us. Signaling my drone back. Not alone. There are a lot of squads around us.
Hostile spotted.
Backing out of my drone.
Let's lock down this area.
I'm good to go.
ไม่เป็นไรเพื่อนไปอยู่ตรงสะพานก็ได้มั้ง
Keeping an eye on that spot over there. Enemy spotted. Roger.
Not alone. There are a lot of squads around us.
นัวจัดอะ
Punching a tunnel. I think there's enemies in the area.
กูดูทรงแล้วสี่สควอตน่าจะอยู่ฝั่งนี้หมดอะ
Wouldn't let down range. Hostile, my mark. Reloading. Cracked an enemy shield.
Yeah, three squads here.
I set the portal.
E M P put. I broke an enemy.
Heads up. Drop it the fade.
Throwing grenade.
จังหนับ
Grenade. Cracked an enemy shield.
โอ้
I'm down.
เฮ้ย ล้านช็อตพอดี
Go this way.
Reloading. Signaling my drone back.
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูกลายเป็นกล่องมาแล้วพี่บังกู
Two squads near us.
เฮ้ย สองสควอต
Hostile over there.
One squad in the area.
Enemy spotted.
บินไม่ได้หรอกเพื่อนมันสูง
Yeah, one squad nearby.
Target spotted. Making contact with enemy.
โอ้โห ขนมเลยดิเหลือตัวเดียวเอง
Logged off my
ลุยเลย
Watch yourself. There's another squad attacking.
enemy shield.
เออ ได้ปิด <laughs> ดูดีว่าเพื่อนมันยิงเท่าไหร่ แม่งน่าจะยิงเยอะอยู่อะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะ แล้วเจอกันที่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ โอ้ เพื่อนยิงเยอะอยู่อะ โอ้โหเหี้ยแต่กู assist ยี่สิบสองตัว เยอะจัด
I be staying outside, yeah, so I don't think about life, yeah. Can you send me a light? 'Cause I can't take it, I can't take it.